สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมวยและน้องแอนฟิล มีพี่ๆน้องๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมหรือว่าหา job เสริมกันบ้างไหมคะ วันนี้หมวยมีโปรเจกต์ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีลูกแล้ว หรือว่าน้องนักศึกษาที่กำลังมองหางานอยู่ อยากแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน หมวยมีโปรเจกต์ดีๆสุดๆเลยค่ะ ตามกันไปดูเลย
SMC Star Maker Club โปรเจกต์ที่มาในคอนเซปต์ที่ง่าย ใครๆก็ทำได้ เพียงแค่ช็อป ใช้ แชร์ แค่นี้ก็รับรายได้แบบง่ายๆ โปรเจกต์ง่ายๆ ที่ใช่สำหรับคุณค่ะ
บอกแล้วนะคะ โปรเจกต์นี้ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวค่ะทุกคน หมวยการันตีว่าทำง่ายจริงๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ หมวยได้เข้าโปรเจกต์นี้ว้าวสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ามีสินค้ามากมายให้หมวยเลือกค่ะ เพียงแค่ชวนเพื่อนมาช็อป2คนนะคะ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายกว่า 80 ชิ้นขึ้นไปเลยค่ะ ที่เหลือก็เป็นการทำงานง่ายๆบนมือถือ เรามีระบบ support ให้ตลอดเวลาค่ะสำหรับใครที่เห็นโพสต์นี้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เจ้าของโพสต์เลยค่ะ วันนี้แม่หมวยและน้องแอนฟิลไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย